อามื้อนี้สิพามาเบิ่งการซ่อมเครื่องซักผ้าเนาะครับ ผู้ใดมีเครื่องซักผ้าหาเครื่องซักผ้าพัง เครื่องซักผ้าตัวนี้ก็คือ เปิดติดไฟเข้าเบิดครับ แต่ว่าปุ่มสตาร์ทเริ่มทำงาน มันบ่ทำงานครับ เป็นของยี่ห้อ Panasonic ตอนนี้ผมได้รื้อออกมาจากเครื่องแล้วเรียบร้อยครับ บอร์ด บอร์ดตัวนี้มันพังครับ ยังก็ ไล่บอร์ดมันขาดครับ ก็คือสายอาการของมันก็คือ เปิดติดครับ เปิดติด แต่ว่าปุ่มสตาร์ทเริ่มทำงานนี่ปุ่มเริ่มมันบ่ทำงานครับ กดจังไดมันก็บ่ติด แต่ว่ามันสิมีปุ่มที่ติดอยู่ครับ นี่ซุมนี่ติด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 ครับ แล้วก็แถวนี้ลงมานี่ก็ติดครับสี่ปุ่มนี่ แล้วก็สองปุ่มบนนี่ก็ติดครับ แต่ว่าตรงปุ่มนี้บ่ติด ปุ่มนี้ก็บ่ติดครับ ปุ่มนี้ก็บ่ติด แล้วก็ปุ่มนี้ครับที่มันบ่ติดมันจะมีอยู่สี่ปุ่มนี่ที่บ่ติดครับ สี่ปุ่มนี่ที่กดบ่ติดเลย ไฟเข้าครับ แต่ว่ากด กดซุ่มนี่ติดเบิดครับ ลงมาสองปุ่มนี่ก็ติด ปุ่มนี้กับปุ่มนี้ก็ติดครับ แต่ว่าสามปุ่มนี่บ่ติดครับ แล้วก็มาปุ่มเริ่มสตาร์ทบ่ติดคือกันครับ บัดนี้ผมก็ มาไล่เบิ่งว่ามันจะขาดหม่องใดเนาะครับเส้นน้อยๆครับนี่คืออุปกรณ์ที่ผมซอยขยายเบิ่งเนาะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ครับ แล้วก็แว่นตา <laughs> มันเส้นน้อยแห้งครับ มันเส้นน้อยๆน้อยๆเส้นน้อยๆเขาก็หาเบิ่งครับ แล้วก็ผมก็ใส่มิเตอร์ ตัวนี้เนาะครับ มิเตอร์ตัวนี้ นี่ครับ จำหาเบิ่ง เพราะว่าเฮาก็ไปศึกษามาจาก YouTube นำครับว่า มันระบบทำงานเป็นยังไง แล้วก็ขาล่างซุมนี้มันก็ ต่อมาหาซุมนี้มันบ่ขาดเนาะครับ เฮาก็มาหาเบิ่งทั้งหลังมันแผงวงจรทั้งในมัน ว่ามันต่อไปไสเนี่ยครับ นี่เบื้องต้นเฮาก็ เอาครับมาฮอดเครื่องมาแล้ว <coughs> นี่คือแผ่นบอร์ดที่เฮารื้อออกไปซ่อมเนาะครับ มันก็จะมีหม่องต่อสายไฟครับสายไฟมันก็มี หูของไผของมันครับ หูไผหูมัน นี่ครับหม่องต่อมัน เสียบต่อเลยครับ ผู้ใดพอรู้เรื่องรู้ราวก็ซ่อมเองครับใครก็ไปจ้างซ่อม บ่เสียเงินครับ เสียเงินซื้อตะกั่วใหม่ผม หกสิบบาท เรียบร้อย รุ่น A N A F หนึ่งหนึ่งห้า A หนึ่ง รุ่นมันครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วจังเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ ครับหน้าตาประกอบแล้วเรียบร้อย คือการทดลองซักเหลืออยู่สิบสามนาที ซักผ้าสองผืนทดลองเบิ่ง อันนี้แบบอัตโนมัติ อันนี้บ่อัตโนมัติ อัตโนมือ ครับท่อน้ำถิ่มมันอยากไหลออกมาน้ำท่อน้ำถิ่มครับ เวลาเขาเปิดน้ำใส่ก็ต้องแก้ไขไหมครับ ต้องซ่อมใหม่อีกครับ มันมีน้ำไหลออกมาอีก เดี๋ยว มันซักแล้วจัง สิลือออกมาเบิ่งว่ามีหยังคาบ่ มีหยังไปอุดตันหม่องตกปิดน้ำมันครับ นะครับ ประกอบแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่แหละครับ รุ่นมันยี่ห้อมัน Panasonic รุ่นนี้ละ นี่คือประกอบเรียบร้อย ตอนนั้นปุ่มตัวนี้บ่ทำงานครับ แล้วก็ปุ่มนี้บ่ทำงาน ปุ่มนี้บ่ทำงาน ปุ่มนี้บ่ทำงาน สี่ปุ่มทั้งหมดที่บ่ทำงานครับ ตัวนี้ทำทำทำ ตัวนี้ทำครับทำเบิดเนาะ <coughs> อาจจะมาลองเบิ่งครับ มาเป็นจังได นี่ครับ เปิดแล้ว ปุ่มระดับน้ำครับ ติดครับ ปุ่มนี้ก็ติด ปุ่มนี้ก็ติดครับ ปุ่มนี้ก็ติด นี่ก็ติดครับ ติดครับ ติด ติดครับ ติดเบิด ติด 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 ติดครับ วันนี้ติดหมดครับ นี่ก็ติดครับ มันติดอยู่แล้ว นี่ครับ นะครับ เริ่มทำงาน เปิด เปิดระดับน้ำ เริ่มสตาร์ท ครับทำงาน ตัวเลขขึ้น ตอนนั้นปุ่มนี้จะบ่ทำงานครับ กดติดมีเสียงมีตัวเลขขึ้น ปกติครับใช้งานได้ ครับเครื่องมือที่ใส่ซ่อมมีอยู่ไขควงตัวนี้ตัวหนึ่งครับไขควงตัวนี้ แล้วก็เครื่องบัด เครื่องบัดกรีหัวแรงนี่ครับแล้วก็ตะกั่ว ไปซื้อมาใหม่ผมได้ซื้อใหม่หกสิบบาทครับตัวนี้แล้วก็น้ำยาประสานแล้วก็มิเตอร์ครับ แล้วก็ ถ้าคนสายตาบดีกับเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกคือผมนี่ก็คือตาบ่อยากเห็นหง ก็คือผมใส่ตัวนี้ ตัวนี้แจกมันแถว นี่ครับ ตัวนี้ซอยขยายเบิ้งเส้นลายแพร่ที่มันไปนะครับ แว่น นี่นะครับเครื่องมือเบิ้งเครื่องมือซ่อม นี่ซ้ำนี่ก็ซ่อมได้ครับเครื่องซักผ้า